โอเคครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา test เครื่องนะครับ เป็นตัว timer นะครับ ของลูกค้าสองตัวที่สั่งไว้นะครับ อ่า อันนี้นะครับคือพัดลมที่ยังไม่ติดนะครับ คือตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการเปิดแบบ manual นะครับ อ่า
เขาเริ่มติดแล้วค่ะ
อ่า พัดลมติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใช้งานได้ อ่า ถ้าเราจะปิดนะครับ กดตัว manual ตัวนี้ อ่า จะสั่งการให้พัดลมปิดนะครับ อันนี้เป็นแบบ manual นะครับ คือเรากดใช้เอง แต่ว่าถ้าเราอยากให้แบบ auto เราก็ปลดมาที่ตัว auto นี้ครับ อันนี้ผมตั้งเวลาให้ลูกค้าแล้วนะครับ อ่า
เอาเปิดดิ
ทีนี้เราเปลี่ยนตัวนะครับ เป็นเครื่องที่สองตัวนี้นะครับ พอดีถ่ายมือเดียวนะครับ ต้องใช้มือเดียว อ่า ต่อไปนะครับ เครื่องนี้นะครับ อ่า พัดลมดับอยู่นะครับ
เปิดสิคะ
อ่า พัดลมทำงานนะครับ ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะทำการปิดนะครับ อ่า เราก็ให้กดลูกศรตัวนี้มาอยู่ที่ออฟนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับ ก็คือเราจะมีปลั๊กตัวผู้นะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กพัดลมนะครับ หรือว่าถ้าเราไปใช้ตัวในตัวเพาะถั่วงอกก็คือปลั๊กตัวนี้จะเป็นสายปั๊มนะครับ ต่อเข้ากับปั๊มใช้งานได้นะครับ ปกติสองตัวนะครับเทสอีกตัวนึงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมรับฟังอ๋อคือถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ทางเพจนะครับ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ